มาครับมาครับมาครับ น้องเบียร์มาเยือน
สวัสดีครับเบียร์ครับผมเอาของดีมาฝากครับผม
มาถึงแล้วก็จัดเลยครับผม น้ำใจสักครู่นะ
ขอสมาหนะครับ
สุมา <laughs> สุมา เอา ปีน่อง ลวกจิ้มนะครับเนาะหรือว่าน่องลายลวกจิ้มนะครับวัตถุดิบหลักของเรานะครับเนาะปีน่องหรือว่าน่องลายนะครับมีข่าใบมะกรูด แล้วก็จักไคร้ครับขอสุมาใบมะกรูดเห็นจักหน่อยครับมา มาครับเดี๋ยวให้น้องเบียร์เป็นคนซอยนะครับเนาะปีน่องนะครับเนาะ พอได้นะน้องบนว่าซอยแบบเป็นครับเนี่ย พอซอยแต่งก็เป็นอยู่เนาะ
ครับ
ได้อยู่กะเคยซามันก็ยังกันนะเนาะ
ก๋วยเตี๋ยว เตี๋ยวซอยอย่างอื่นครับผม
ซอยอย่างซอยที
ซอย
ซอยกันน้อง <laughs> ใช่ ซอยใบตาหวานครับ
ครับผม
แต่ว่าสลายใบมันคือกำหนึ่งป๊าดตกไข่หัวกันสุดคืน <laughs> อะไรซอยแบบ ยาวๆไปเลย นี่ครับผมมาเดี๋ยวเขามักก่อนเนาะ มาครับไหนๆก็ไหนละเดี๋ยวให้น้องเบียร์เป็นคนมักเลยเนาะ
ครับ
เอาจัดครับผม เอามาใส่กระมังไว้ก่อนเนอะ
ซอสฝาเขียวครับ
จัดไป
ผงอร่อยเนี่ยสักหน่อยครับผมเอาตามใจผมชอบแล้วนะครับเนาะ
ครับผม
ซอสหอย ครับเอามากวนกันเลยนะครับเนาะ
เดี๋ยวเรามักไว้สัก สิบนาทีสิบห้านาทีนะครับเนาะเอาไปล้วนกันเลยครับเนาะ เดี๋ยวเนี้ยน้ำจิ้มแจ่วกันต่อนะครับเนาะน้ำจิ้มขมครับผมมานี่ ไหนๆกันเลยละน้องเบียร์เป็นคนจัดต่อเลย
อันนี้น้ำเนี่ยครับนี่
อันนี้เป็นน้ำกะปิครับผมน้ำกะปิต้มนะครับเนาะ
อ๋อ ครับผม
สูตรอย่างมากินแรงนะครับเนาะ
รับแรกก็ใส่ พริกลาบเอาอย่างมากินแรงนะครับผม
พริกลาบอย่างกินแรงสองร้อยห้าสิบกรัมแปดสิบบาทกะจะส่งเริ่มต้นที่สี่สิบบาทครับผม สนใจสั่งซื้อตักแชทหาเพจเอาอย่างมากินแรงได้ด้วยนะครับ เนี่ยน้ำจิ้มซอยจุยี่นะน้ำจิ้มแจ่วนะครับเนาะ
ครับผม
ใส่ตามเชาเลยครับ อืมนี่ฮะ พริกลาบกับน้ำกะปิต้มนะครับเนาะชูรส
ใส่ลงไป
ใส่ลงไป
แล้วก็ตามด้วยน้ำปลานะครับผม
น้ำปลาอย่างจักน้อยนะครับนะ สั่นๆไหมครับผมมันเคยแย่แล้วครับนะ
ครับมันเคยยะมันเคย
แกสั่นจักโบบอน้ำสมุนไพร
ขอโซมากระทะครับมันสั่นไปหน่อย
เอา หลังจากที่ไปโอะมาแล้วครับเนาะ <laughs> อ่ะต่อเลยครับผม
ตามด้วยข้าวคั่วครับผม
ข้าวคั่ว ใส่หมดเลยก็ได้ครับ
ใส่หมดเลยนะครับเนาะ
เทลงนะครับ
โอเคครับผมจัดไป
ข้าวคั่วนะมันจะเหม็นอย่างเงี้ยผงปรุงรสนะครับเนี่ย
<laughs> โกนครับเนาะ
นี่ครับวันนี้เขาเนี่ยน้ำจิ้มขมนะครับพี่น้องเนาะ
น้ำจิ้มขมขาดไม่ได้ก็คือดีครับผม
ดีงัวแต่เอาอย่างมากินแรงนะครับเนาะห้าสิบมิลลิลิตร ห้าสิบบาทสั่งซื้อไปพร้อมกับพริกลาบว่าอย่างมากินแรงกาจะส่งกึดรอบเดียวคุ้มกว่าเนอะ
ใส่ลงไป
มันขมแล้วเนาะเกินไปเนี่ย
ครับผม ว้าว
ครับประมาณนี้ก็ได้
ครับผมโอน ต่อไปเราก็ใส่ต้นหอมผักชีผักไผ่หอมดวนแล้วก็ใบมะกรูดนะครับผม
แล้วก็หอมมะเปื้อนะครับเนาะ
หอมครับผม
ใส่ลงไปเลย
ใส่ลงไป
อืม วันนี้เจียวขมครับผม ไปนะครับไปนะครับใส่ลงไปแล้วหอมอ่ะ
หอมชื่นใจเลยครับผมน้ำลายปุหมดครับเดี๋ยวนี้
อืม น้ำจิ้มขมครับผม
น่องลายที่เรามักไว้สิบห้านาทีครบเวลาแล้วครับผมจักไข่ ใบมะกรูดครับผมแล้วก็ข่า
คือนี่ข่าของแต่นะครับน้อยนะ
<laughs> น้ำเดือดแล้วครับผมน่องลายที่เรามักไว้ใส่ลงไปเลยครับผม
ดวนกำเดียวนะครับเนาะหมกมัน น้ำย่อยเนาะ
หอมสดๆแล้วครับผม
ปาดของแก้มยางคือ ได้ตีแล้วครับมาต้องซุปแต่ครับผมอืม
เอาผมขอกำด้วยครับแบบสดๆเลยนะครับเนาะ
นี่ครับ ไปนะครับ
อืม เหมาะครับผม
เหนียววะ เหนียว มาครับคนเนี้ยวันเหนียวคนเหนียวนะครับนะหอมแก้มเดียวก็จะหนุ่มไปคนเดียวนะครับนะ ของแก้มยางคือครับ
มาครับมาครับมาครับเดี๋ยวกี้ผมว่าเหนียวเดี๋ยวผมจะจิ้มพอรอบนะครับผมผมขอโซมาหมูครับนะครับ
เนื้อครับเนื้อ
เออเนี่ย
ครับผม อ่าเราไปไหน
อืม จิ้มมอมอครับผมนี่
อืม ไปนะครับไปนะครับเหนียววะ
มันก็เหนียวอยู่นะไอ้
สลาชาโคสลาบอยชาโคครับ
มาแล้วครับ
ไหนลองพิสูจน์ของเราอ่ะมันเหนียวได้เหรอ
อืม
อืม
ขอบดอกแล้ว
ได้ครับผม เหนียวได้ครับสลาบอย
อืมอืมเหนียว
เหนียว สลาบอยมันเหนียวได้ครับ
มันหายใจไปได้ยกแต่ครับเดี๋ยวเขาลองพอกันบ่
แก ครับ
โอ้เปื่อยเนาะในในปากเนาะ
ไอ้บ้าเอ้ย น้องๆว่าเหนียวขนาดดีกว่าผมลองจิ้มหมดแล้วเหนียวได้กะ
อากาศมันเย็น
อากาศมันเย็นเลยเหนียวแล้วครับเนาะ ไหนวะลองมาแล้ว มาครับผม โอ้เหนียวได้ไหม อากาศเย็น
อากาศเย็นครับ
ลื่นป้อมลงอ่ะเหนียวได้ อืม เหนียว ลองน้ำสมุนไพรวะแล้วว่ามันจะเหนียวอ่ะ อืม นุ่มขึ้นมาเลยครับผมว้าย น้ำสมุนไพรมันดึงคือ
ไม่